เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ชาวอเมริกันร่วมเดินขบวนในการประท้วง No Kings อีกครั้ง การประท้วงครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมประท้วงจำนวนหลายล้านคน เพิ่มขึ้นมากกว่าการประท้วงครั้งเดือนมิถุนายนอย่างมีนัยสำคัญ สะท้อนให้เห็นถึงความไม่พอใจในประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ที่สร้างรอยร้าวในการเมืองอเมริกันมากขึ้น และยังผลักดันให้ผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับแนวทางบริหารของรัฐบาลออกมาเรียกร้องให้สหรัฐหยุดเดินบนเส้นทางของอำนาจนิยม
People are being taken from their homes, taken from their jobs. I never thought I'd live to see the day where we became one of those police states, is what it feels like. It feels like we're in a police state now.
ภาพมุมสูงถ่ายทอดให้เห็นมวลชนจำนวนมหาศาลร่วมเดินขบวนในเมืองใหญ่และเมืองเล็กทั่วประเทศ ร่วมประท้วงต่อต้านการบริหารภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์เต็มไปด้วยป้ายข้อความเรียกร้องประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการและรัฐธรรมนูญไม่ใช่สิทธิเลือกทำหรือไม่ทำก็ได้ ก่อนการประท้วงเริ่มขึ้น พันธมิตรของผู้นำสหรัฐกล่าวหาว่าผู้ประท้วงเชื่อมโยงกับกลุ่มแอนติฟาผู้ก่อการร้ายซ้ายจัดพร้อมประณามการเคลื่อนไหวครั้งนี้ว่าเป็นการประท้วงแห่งความเกลียดชังสหรัฐ ก่อนหน้า นี้ทรัมป์
They are music to my ears, but I was also wondering how we're doing, because I know this is prime time.
เคยระบุ ว่าทุกอย่างที่เขาทำเป็นส่วนหนึ่ง ของการสร้าง ประเทศขึ้นใหม่ในภาวะ
It shows that it turned out to be a total hoax.
วิกฤต และปฏิเสธข้อกล่าวหาถึงการนิยมในเผด็จการหรือฟาสซิสต์มองว่าเป็นการกล่าว
The 51 agents, the intelligence, so-called intelligence agency, is a hoax.
หาเกินจริง ผู้จัดงานเปิดเผยว่าครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมกว่า 7 ล้านคน ประท้วงกว่า 2,700 จุดทั่วทั้ง 50 รัฐของประเทศ เพิ่มขึ้นถึง 2 ล้านคนจากการประท้วง No Kings ครั้งก่อนเมื่อเดือนมิถุนายน ที่ในเวลานั้นถูกเรียกว่าหนึ่งในการประท้วงครั้งใหญ่ที่สุดของประวัติศาสตร์สหรัฐ ในเดือนมิถุนายนผู้ประท้วงมุ่งเน้นไปที่นโยบายยุคต้นของทรัมป์ 2.0 แต่ในครั้งนี้ประเด็นขยายกว้างขึ้น ตั้งแต่การปิดหน่วยงานรัฐ การเนรเทศผู้อพยพ ไปจนถึงการลิดรอนสิทธิพลเมือง บางรัฐระดมกำลังหน่วย National Guard เพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยในการประท้วง แบรนดอน จอห์นสัน นายกเทศมนตรี นครชิคาโก
We do not want or need
เข้าร่วมประท้วงและระบุว่าการตัดสินใจของรัฐบาลสหรัฐบ่งชี้ให้เห็นถึงความต้องการให้สงครามกลางเมืองปะทุขึ้นอีกครั้ง
militarized
ขณะที่สื่อตะวันตกหลายสำนักยืนยันว่าการประท้วงเป็นไปอย่างสงบ อีกหนึ่งนัยยะสำคัญที่อาจชี้ให้เห็นแนวโน้มของการเมืองสหรัฐในยุคทรัมป์ 2.0 คือระดับความนิยมของประชาชนที่มีต่อประธานาธิบดี ขณะที่ชาวริพับลิกันยังคงชื่นชอบและสนับสนุนทรัมป์อย่างเหนียวแน่น ความนิยมจากฝั่งเดโมแครตลดลงเหลือเพียง 6% ตัวเลขที่ต่ำจนน่าตกใจ สะท้อนภาพของสังคมอเมริกันที่กำลังถูกแบ่งขั้วรุนแรงยิ่งกว่าเดิม คนที่ชอบก็ชอบสุดขั้ว คนที่ไม่เห็นด้วยก็ต่อต้านอย่างแข็งกร้าว และอาจเป็นสัญญาณว่าจุดตรงกลางของการเมืองอเมริกันอาจพบเห็นยากขึ้นในอนาคต ในการให้สัมภาษณ์กับช่อง Fox News เมื่อวานนี้ ทรัมป์กล่าวถึงการประท้วงครั้งนี้ว่าเขาไม่ใช่กษัตริย์
This is not a king. You know, they're saying, they're referring to me as a king. I'm not a king.
ขณะเดียวกันเขาโพสต์คลิปวิดีโอจาก AI บนแพลตฟอร์ม Truth Social ภาพของเขาขึ้นบินบนเครื่องบินขับไล่ เขียนว่า King Trump อยู่ข้างลำ ใส่มงกุฎสีทอง และปล่อยสิ่งปฏิกูลจากท้องฟ้าใส่มวลชนที่ร่วมประท้วง ขณะที่ภาวะชัตดาวน์ยืดเยื้อมาถึงสัปดาห์ที่ 3 ยิ่งตอกย้ำการแบ่งขั้วในประเทศชัดเจนขึ้น เสียงประท้วงบนท้องถนน และภาวะอัมพาตทางการเมืองในสภาต่างสะท้อนปัญหาเดียวกันของประเทศที่ยากจะหาจุดร่วม ท่ามกลางอุดมการณ์ที่สวนทางกันโดยสิ้นเชิง สุขสดชื่น สุขสมจิต Thai PBS รายงาน